สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน Subaru XV Drive The Moment เชิญทดลองขับได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูม Subaru ทั่วประเทศ
ครับมาคุยกันต่อในเรื่องทองคำนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับต้องสรุปกันแล้วครับว่าราคาทองคำ วันนี้เนี่ยเป็นการปรับตัวปรับฐานชั่วคราวหรือว่าเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับเมื่อกี้คุยกันไปมากพอสมควรต้องกลับมาทางฮั่วเซ่งเฮงว่า ในภาพใหญ่นี่มองดูแล้วเนี่ยคือผมอยากจะถามเมื่อกี้คุณเกษราก็พูดถึงสหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจแนวโน้มเข้าไปแล้วอันนี้ก็มีวิกฤตยุโรปอย่างที่เราทราบข่าวกันดีแล้วก็ญี่ปุ่น อย่างสองที่นี้ ทางฮั่วเซ่งเฮงมองแนวโน้มเป็นไงฮะ
ครับอย่างหนึ่งที่เรียนตอนแรกครับว่าทองเนี่ยมันมากับ
ครับ
sentiment มากับความรู้สึกของคนนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้มีประเด็นบวกมากนะเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพแบบกว้างใหญ่มากๆเลย
ครับ ครับ
สิ่งที่เป็นปัจจัยดีจริงๆก็คงต้องรอเงินเฟ้อนะครับให้มาแต่ถ้ายัง
ครับ ซึ่งก็ยังไม่เห็นชัด
ไม่เห็นชัดก็มองให้มันแคบลงหน่อย
อเมริกาก็บอกอุ้ยเขายังไม่มีปัญหาเงินเฟ้อเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นไม่เฟ้อหรอก
นะครับ ทองคำเนี่ยถ้าจริงๆบังเอิญช่วงนี้เราอยู่ในช่วงที่มันดาวนิดหน่อยเราก็เลยพูดกันถึงแต่มุมไม่ดีของมันแต่ในวันที่ดีทุกคนก็จะพูดถึงแต่มุมที่ดีเพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
ครับ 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 upside มันมีอะไรบ้างฮะทางฮั่วเซ่งเฮงถ้ามอง
upside ในมุมนี้อย่างที่สองท่านเรียนครับคือตอนนี้เนี่ยมันปัญหาคือ
ครับ
QE จะไม่น่าจะมีแล้ว
จบแล้วล่ะ
มีแต่จะถอนออก
มีแต่ลดลงอย่างเดียว
นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะมันเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลที่อัดฉีดเข้ามานะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมมองว่าจริงๆเราควรจะอยู่ในกรอบแคบมากกว่าว่าหาในช่วงจังหวะที่มีการเหวี่ยงตัวเนี่ยเนื่องจากทุกวันนี้เนี่ยก็เทรดกัน
ครับ ครับ
แบบกลับไปกลับมาได้เร็วมากเราจะรักษาสมดุลตรงนี้ยังไงในพอร์ตของเราแล้วรักษาการลงทุนให้มีกำไรยังไงน่าจะง่ายกว่าสำหรับช่วงนี้ครับ
ครับ ก็เห็นได้ยินข่าวว่ามีการปรับลดสัดส่วนทองคำลงในพอร์ตของนักลงทุน
ครับ
พอสมควรจากกี่เปอร์เซ็นต์เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะที่
อันนี้ผมว่าขึ้นอยู่กับนักลงทุนแต่ละคนครับแต่ถึงจะลดลงมาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังบอกว่าแนะนำลูกค้าให้ส่วนหนึ่งก็กระจายการลงทุนมาที่ทองอยู่ดีนะครับเพราะว่าพอถูกลงมาเราซื้อเข้าไปเดี๋ยวไซเคิลของตัวอื่นหมดรอบตัวนี้ก็ขึ้นมาเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
ทุกครั้งเราก็ต้องพยายามซื้อในช่วงที่มันใกล้ๆข่าวร้ายที่สุด
ครับแล้วที่ติดอยู่บนข้างบนสูงๆเนี่ย
ครับ
ตอน <laughs> อันนี้
ครับ
แนะนำไงฮะ
จริงๆต้องเรียนว่าถ้าในฝั่งทองคำแท่งก็ต้องอยู่ที่ลูกค้าแต่ละคนด้วยนะครับถ้าเป็นเงินเย็นแล้วท่านซื้อไปแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านรู้สึกว่าไม่ได้เดือดร้อนก็ปล่อยมันทิ้งไว้อันนี้คือจุดเด่นของทองที่คนรู้สึกว่าซื้อแล้วยังถือไว้ได้เวลาราคาลงนะครับแต่ถ้ามีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ก็อาจจะต้องตัดขายออกมาบ้างซึ่งก็แนะนำให้ขายเฉพาะเงินที่ท่านต้องการจะเอาไปใช้จ่ายไม่ใช่ขายทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง
ปล่อยยาวเลย ครับ ครับ ครับ
เขาคำนวณแม้กระทั่งระยะเวลาในการลงทุนเขาว่าผลตอบแทนที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่เขาใช้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้เนี่ยผมคิดว่าบางคนเขาอาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์ในการคัดลอสไปแล้วก็มาเริ่มใหม่กับสินทรัพย์ตัวอื่นที่เขายังมีความถนัดอยู่ด้วยที่สามารถ
ครับ
generate return กลับมาให้เขาได้
หุ้น หรือว่าตราสารหนี้หรืออะไร
ครับ ครับ
ทำนองนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเงินเยนจริงก็ถือยาวไปเถอะ5
ครับ
ปี10 ปียังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องทองคำ
ก็ ครับ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เองต้องเรียนว่าอย่างที่บอกว่าจะมีความผันผวนอยู่นะคะ
ครับ
แม้ว่าเราบอกว่าราคาทองคำจะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ขึ้นมากแต่ต้องเรียนว่ามันจะมีความผันผวนเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อขายทองคำก็คงจะต้องพิจารณาดูแล้วก็จริงๆฟิวเจอร์สในช่วงที่ผันผวนเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแต่ผู้ที่จะเข้ามาเลือกทางนี้เนี่ยคงต้องเรียนว่าคงต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจแล้วก็เรียกว่ามีวินัยในการลงทุนเพราะว่าถ้าอย่างซื้อทองคำแท่งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ มีความรู้พอสมควร ครับ ครับ
ราคาเปลี่ยนเป็นเช่นซื้อแล้วเราอาจจะขาดทุนเราก็เก็บไว้เหมือน ไม่บอกใครได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟิวเจอร์สเนี่ยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนเนี่ยเขาตีราคาให้ทุกวันเพราะฉะนั้นจึงเป็น
Mark to market แล้ว ป่ะ
Mark to Market ทุกวันเพราะฉะนั้นอาจจะทุกชั่วโมงได้ซ้ำเนี่ยนะคะมันจึงเป็นเรื่องอะไรที่บอกว่าก่อนที่จะเข้าไปเป็นคนซื้อเนี่ยต้องคิดก่อนว่าจะขายที่เมื่อไหร่
ครับ ทุกชั่วโมง
หรือก่อนที่
ต้องมีเป้าหมาย
ต้องมีเป้าหมายเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีวินัย
ครับ
จึงเป็นเรื่องที่ต้องเรียนจริงๆนะคะว่า ตลาดทองไม่ค่อยเห็นทางลงเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อขายฟิวเจอร์เนี่ยจะคุ้นเคยกับทางขึ้นมากกว่าพอเป็นฟิวเจอร์ทางฟิวเจอร์ของทองคำขาลงเนี่ยไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าเกิดไปตลาด
ครับ ขาลงไม่ค่อยสันทัด
ฟิวเจอร์ของหุ้นนะคะ
ครับ
ฟิวเจอร์ของ index หุ้นเนี่ยเรากลับพบว่าเวลา index มันลงเนี่ย
ครับ
คนใช้ฟิวเจอร์เนี่ยเก่งกาจกว่าเยอะ เพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยเวลาถ้าหุ้นขึ้นเนี่ยเขาไปซื้อหุ้นแต่ถ้าขาลงเนี่ยเขาจะกลับมาใช้ฟิวเจอร์ได้ง่ายกว่า
ครับ ครับ คุณเกษราพูดว่าตลาดแนวโน้มมีแต่ผันผวนมากขึ้นตอนนี้จับตาดูประเด็นใหญ่ๆอะไรบ้างครับที่จะมีผลกระทบต่อเรื่องของทองคำ
ค่ะ ก็คงจะเป็นเรียนว่าหลายๆเรื่องก็
เงินเฟ้อมันก็ไม่บ้านเราก็ยังก็ค่อนข้างจะต่ำสหรัฐก็ยังต่ำมันก็คง
เงินเฟ้อไม่ ค่ะ เข้าใจว่าตอนนี้ถ้าทุกคนจะดูเนี่ยคงต้องดูว่าน้ำหนักของเรื่องของความมั่นคงในชีวิตด้วยหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องมัน
ครับ
test มาแล้วว่าเกาหลีเหนือประกาศไม่ค่อยมีใครให้น้ำหนักเท่าไหร่นัก
คำขู่ล่าสุด นะครับ
ค่ะหรือว่าแม้
ก็เหมือนเดิมคือแค่ขู่
ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเป็นอายุน้อยอาจจะหุนหันพลันแล่นได้
ครับ ครับผู้นำรุ่น
<laughs> นะคะ
ความเสี่ยง
ความเสี่ยงคือของความเป็นหุนหันพลันแล่นมากกว่านะคะแล้วถ้าเกิดในอเมริกาก็อาจจะ
ครับ บอสตันเมื่อกี้
บอสตันแต่ว่าก็กลับไม่ค่อยผล
ก็บอกตายกัน3 ท่าน
เข้าใจว่าถ้าอย่างนี้ก็คือว่าทุกคนวิวว่าไม่ใช่การก่อการร้ายเพราะว่าทุกคน
อาจจะเป็นระดับภายในประเทศขนาดเล็ก
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยปัจจัยเรื่องความมั่นคงเนี่ยดูจะจริงๆมีน้ำหนักมากแต่ดูจะมีโอกาสเกิดน้อย
นะครับ ครับ
นะคะมันจึงทำให้ทุกคนก็เลยไม่ได้กังวลว่าจะต้องซื้อทองคำมาก
แล้วอย่างบอกเศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวนี่คิดว่าจะกระทบมากไหมต่อราคาทองคำ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าทั้งจีนกับทั้งอินเดียทำให้ปริมาณการความต้องการซื้อทองเนี่ยดูน้อยลง
ครับ
ราคาจึงคิดว่าไม่น่าไปไหนมาก
แต่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น ไปซื้อทองคำค่อนข้างเยอะเพราะเป็นห่วงว่าเงินเยนเนี่ยทำแบบสหรัฐอเมริกาเป็นห่วงว่า ถ้าไม่ประสบความสำเร็จเงินเยนจะไร้ค่านี่อันนี้กระทบไหมหรือว่า
ก็จริงๆญี่ปุ่นก็เป็นชาติที่บริโภคทองคำอยู่บ้างแต่ไม่มากเท่าจีนและอินเดียนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่เรายังคิดว่า
ครับ
ราคาทองไม่น่าจะขึ้นจากการบริโภคของญี่ปุ่นนะคะ
ครับทาง GT มองไงฮะเรื่อง
คือจริงๆผมมองก็คงไม่ต่างจากสองท่านเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าประเด็นที่ยังคงน่าติดตามก็คือคงเป็นเรื่องของยุโรปกับสหรัฐเป็นสำคัญเพราะว่าถือว่าเป็น
ครับ
กลุ่มประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็สกุลเงินที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์หรือยูโรเนี่ยก็มีผลกระทบกับเรื่องของทิศทางราคาทองคำค่อนข้างมากนะครับก็ต้องถือว่าตรงนี้เองก็อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันในอนาคตนะครับแล้วก็จริงๆผมไม่มีเวลาลง
อืม ครับ อืม
detail ในส่วนของยุโรปมากนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ผมยังมองว่า น่าจะยังมีโอกาสที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้ก็คือน่าจะเป็นยุโรปเพราะว่า
ครับ
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ2ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ได้คืบหน้าสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
วันนี้เราเพียงแค่โอนหนี้จากเอกชนไปเป็นของรัฐนะครับแล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบระดับหนี้ที่เกิดขึ้นกับประเทศที่มีปัญหากับช่วงก่อนวิกฤตกับปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่อาจจะกระทบต่อทิศทางของราคาทองคำนะครับอย่างไรก็ดี
อืม ครับ ครับ ในเชิงบวกเชิงลบถ้ายุโรปวิกฤตยุโรปแย่ลงหนักขึ้นอีก
เท่าที่ผ่านมานะครับเป็นเชิงบวกนะครับแต่ว่า
เป็นเชิงบวกทำให้ทองคำดีสูงปรับตัวขึ้น
ครับผมคือปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราแก้ไขปัญหาหนี้ภาครัฐเนี่ยนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดคือลดค่าเงิน
ครับ ครับ
แต่ว่ายูโรโซนเนี่ยทำไม่ได้เนื่องจากว่าเขาใช้ระบบ Single Currency คือสกุลเงินร่วมกัน
ครับ
มันทำให้ลักษณะวิธีการแก้ปัญหามันอาจจะกินเวลายาวนานนิดนึงนะมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะก็อาจจะทำให้ตรงนี้เป็นเรื่องที่อยู่กับเรายาวนานแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากว่าตลาดทองคำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ sentiment
ครับความรู้สึก
นะครับวันนี้ หนี้ยูโรโซนอยู่กับเรามาเกือบ3ปีแล้วนะครับ
นึกคิด ครับ
วันนี้เนี่ย ความวิตกกังวลหรือตื่นตระหนกเนี่ยมันเริ่มน้อยลงเพราะนั้นผลกระทบจากกับราคามันอาจจะไม่ได้มากเหมือนช่วงก่อนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ต้อง
ครับ
concern เท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องของทิศทางราคาก็คงคุยกันไปเมื่อแล้วเมื่อสักครู่ว่าในระยะสั้นเราก็มองว่ามันก็น่าจะไปเชิงลบจาก sentiment ตลาดที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการขายของกองทุนขนาดใหญ่
อืม
นะครับการอ่อนตัวของราคาจริงๆมันก็สะท้อนตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมว่าเราก็ตอบได้ค่อนข้างชัดว่าระยะสั้นเนี่ยการลงทุนในทองคำยังคงต้องระมัดระวัง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ลงทุนนะครับว่าลงทุนสั้นลงทุนยาวอย่างไรนะครับแต่ว่า เราจะเห็นว่าในกรอบการผันผวนของราคาเนี่ยนะครับมันก็จะมีจังหวะนะครับเราก็อาจหาจังหวะในลักษณะของการลงทุนระยะสั้นได้นะครับดังนั้น พฤติกรรมของผู้ลงทุนต้องเปลี่ยนตามด้วยนะครับตามการเคลื่อนไหวของราคานะครับเมื่อมันไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันเริ่มเคลื่อนไหวผันผวนแล้วเนี่ยนะครับลักษณะของการลงทุนอาจจะต้องเป็นการลงทุนระยะสั้นไปนะครับอ่อนตัวลงมาซื้อขึ้นมามีกำไรขายอย่างนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะกว่าในการลงทุนทองคำในช่วงนี้ครับ
ครับ ครับ อืม ครับแต่คนที่ติดอยู่ สูงๆก็ต้องหาจังหวะคัดลอส
ถ้าเป็นทองคำแท่งผมมองใกล้เคียงกับคุณธนรัตน์นะครับว่า
ครับ
จริงๆถ้ามีเงินเยนอยู่เนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบร้อนมากนักนะครับแต่ว่าคือถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็น
ถือยาว
cash เฉพาะบางส่วนที่เราจำเป็นจริงๆนะครับ
ครับ สุดท้ายทางฮั่วเซ่งเฮงเหลือสักนาทีหนึ่งแนะนำ ยังไง จะจับประเด็นได้ว่าฮั่วเซ่งเฮงไม่อยากให้ คนไทยนักลงทุน ใจร้อนใช่ไหม
ไม่อยากชี้นำมากกว่าครับเพราะว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยข้อมูลข่าวสารเปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็มีผลต่อราคามากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยแหล่งข้อมูลของนักลงทุนเองมีเยอะแต่มีมาไม่พร้อมกันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เร็วมาก แล้วบริหารข้อมูลยังไงมีคำแนะนำ
ถ้าไม่ ผมคิดว่าต้องทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นในสินทรัพย์ที่เข้าไปลงทุนด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแต่ตามข่าวแล้วก็ลงทุนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ที่เข้าใจผิดเรื่องทองคำมีใหญ่ๆเท่าที่ติดตามมีอะไรบ้าง
อย่างสมมุติถ้าเราคุยกันอยู่ในภาพกว้างว่าเป็นขาลงนะครับแต่ว่า
ครับ
วันนี้นักลงทุนบอกเป็นขาลงแล้วเข้า short เลยเต็มที่แต่ปรากฏระหว่างวันมันมีการปรับขึ้นบ้าง Mark to Market ตกเย็นขาดทุนไปเป็นแสนอย่างเงี้ยนักลงทุนก็เจ็บตัว
อืม
ซึ่งก็เป็นภาพที่ด้วยเป็นในความเป็นผู้ประกอบการเราอยากเห็นลูกค้า ลงทุนแล้วได้กำไรนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่อยู่กันไปนานแต่เวลาเราเห็นเขาผิดหวังเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกลำบากใจครับ
ครับ คือลงไม่ใช่ว่าลงตลอดมันลงแล้วก็มีขึ้นพงหัวขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดูตามม้าตาเรือก็จะขาดทุนเลยใช่ไหม
ใช่ ก็เป็นไปได้ครับครับความผันผวนสูงครับ
ครับ แล้ว ครับคุณเกษรามีคำแนะนำสักครึ่งนาที
ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องเรียนว่าความผันผวนเนี่ยมันจะเป็นผันผวนระหว่างวันเพราะฉะนั้นกลางวันอาจขึ้น
ครับ 8 ครั้งผมเห็นข่าว
วันนี้เขาเปลี่ยน9 ครั้งค่ะ
ทองวันนี้ 9 ครั้งปรับราคาทองคำ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนเนี่ยนะคะก็จะต้องเรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ไอ้การที่บอกว่า
อืม
ต้องอ่านข่าวแล้วก็ต้องคาดเดาได้ว่าแต่อันแรกสุดเลยนะคะไม่ว่าจะลงทุนในทองคำแท่ง
อืม
ชนิดที่เป็น trading นะคะ
ครับ
ต้องรู้ว่าตัวเองเวลาซื้อจะขายเมื่อไหร่
อืม
อันนี้แล้วจะต้องมีวินัยมีเป้าหมายแต่ถ้าซื้อแล้วบอกว่าถูกถึงซื้อถูกซื้อเพราะถูกเนี่ยอันนี้อาจจะยังใช้ไม่ได้
ต้องมีเป้าหมาย ครับ อืม ครับ
เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจมีถูกกว่า นะคะก็เป็นอะไรที่ต้องเรียนว่าผู้ลง
ครับ
ณวันนี้ต้องเรียนว่าผู้ที่เข้ามาซื้อขายดีกว่าผู้เข้ามาซื้อขายทองคำเนี่ย
ครับ
จะต้องมีวินัยอย่างสูงนะคะ
ครับสั้นๆคุณทาง GT บริหารข้อมูลไงฮะเรื่องทองคำ
ครับผมอย่างนี้ครับวันนี้ผมเชื่อว่าเราค่อนข้างจะ
วันนี้ ครับ
ถูกชี้นำนะครับจากกลุ่มคนหลายๆกลุ่มคนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งในการบริโภคข้อมูลเนี่ยผมอยากให้เรานักลงทุนไทยเนี่ยนะครับเวลาเราคุยกันเนี่ยมักจะบอกว่าแค่ขึ้นหรือลง
ครับต้องละเอียดกว่านั้น
นะครับแต่ว่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากให้นักลงทุนบริโภคมากกว่านั้นนะเวลาที่นักวิเคราะห์ก็ดีเนี่ยหรือกลุ่มคนที่เขามาวิเคราะห์ราคาให้เราฟังก็ดีเนี่ยมันมักจะมี
ครับอย่างคืนนี้
assumption อยู่
ครับพวกเราก็มีสมมติฐานกันหมด
นะครับ ใช่เพราะนั้นวิธีการที่คุณจะเชื่อเขาเนี่ยว่ามันจะขึ้นหรือลงเนี่ยให้อยากให้ดูสมมติฐานด้วย
ครับเพราะฉะนั้น ครับ
นะแล้วคุณต้องไปดูว่าสมมติฐานเขาเนี่ยคุณ buy หรือไม่คุณเชื่อหรือไม่นะถ้าเชื่อโอเคอาจจะ
ครับ
follow ตามได้นะแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะสมมติฐานนี้มันอาจจะยังไม่ใช่นะผมว่าชะลอไว้ก่อน
ครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะครับและขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ